ใครจะเป็นควบคุมกำกับดูแลโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลตำบลสสจจังหวัด
ที่จริงโดยหลักก็คือ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดซึ่งเป็นผู้แทนของสำนักงานปลัดกระทรวง
อสมเข้าไปเกี่ยวข้องมีส่วนเข้าไปมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องยังไง
อสมจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ตรงที่ผมเรียนกับคุณสุภาพเมื่อสักครู่ว่ากลไกในตำบลจะต้องมีสี่กลไก
อ่า
หนึ่ง แผนสุขภาพตำบล สองโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ครับ
ที่จะต้องเข้าไปดูแลแล้วก็สามกลไกที่ว่าก็คืออสมเนี่ยครับ
ครับ
อสมจะเป็นกลไกสำคัญหนึ่งในสี่กลไกที่จะต้องเข้าไปช่วยเสริมงาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเป็นอาสาสมัครเข้าไปช่วยทำงานตามแผนสุขภาพตำบลที่ได้กำหนดไว้เพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนในตำบลให้ดีขึ้นนี่คือกลไกที่สามซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งสำหรับอสมนะครับและกลไกที่สี่ สุดท้ายก็คือว่าเราจะไม่มีเฉพาะโรงพยาบาลตำบลเฉพาะแผนและอสมแต่ต่อไปนี้จะต้องมีกองทุนสุขภาพตำบลด้วย เพราะมีเฉพาะโรงพยาบาลมีแต่แผนมีแต่คนไม่มีเงินมันเดินไม่ได้ เราจะต้องจัดให้ทุกตำบลมีกองทุนสุขภาพตำบลเกิดขึ้น กองทุนสุขภาพตำบลที่ว่านี้หน้าตาเป็นยังไง
ครับ
หน้าตาก็คือว่า จะเป็นกองทุนที่ สมทบเงินสองส่วน
อ่า
ระหว่างสปสชคือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งเขาจะจัดให้ ตำบลละ สี่สิบบาทต่อหัวของประชากรในความรับผิดชอบ เช่นตำบลนี้ถ้ามีประชากร สองหมื่น คนเขาก็จะจัดให้ แปดแสน บาทเพราะหัวละสี่สิบบาทสี่สิบคูณสองหมื่นก็แปดแสน บาท แต่จะจัดให้ก็ต่อเมื่อ มีเงินสมทบ จากหน่วยการปกครองท้องถิ่นในตำบลนั้นไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาร่วมด้วยเช่นอบต.
ครับ อ่า
หรือเทศบาล เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยเราถึงมีกองทุนสุขภาพตำบลเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจาก เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าตำบลเกิดขึ้นแล้ว ห้าสิบห้าพัน กว่าตำบล
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังเหลืออีกประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ตั้ง อย่างเช่นที่ลำปาง เรามี แปดสิบสอง ตำบล ใช่ไหมครับ ผมฟังตัวเลขรายงานเมื่อสักครู่ยังขาดอีก ยี่สิบ ตำบลที่ยังไม่ตั้งกองทุน
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่พวกเราชาวอสมที่จะต้องช่วยกันไปผลักดันหน่วยการปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นอบต.หรือเทศบาลที่เราสังกัดให้รีบจัดเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านั้นมาวางไว้ เพื่อจะดูดเงินอีกหลายแสนบาทของสปสช.มากองรวม
อืม
แล้วเราจะได้เงินกองทุนนี้มาใช้ในการเดินงานแผนพัฒนาสุขภาพตำบลต่อไป
ยังไม่ชัด
นะครับ
ยังไม่ชัดตรงที่ว่า ใครจะได้ประโยชน์จากกองทุนนี้คือคนที่สมทบเงินลงไปผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถูกไหมฮะ
อันนี้ต้องใช้งบประมาณของอบตหรือเทศบาล
อ๋อ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยกว่าเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราต้องการเงินหนึ่งล้านจากสปสช.เราก็สมทบ
ฮะ
สองแสน ทำให้เราได้เงินมาใช้สำหรับทำแผนสุขภาพตำบลแก้ปัญหาสุขภาพในตำบลล้านสองนะครับ
อ๋อ
มันคุ้มค่าไม่มีขาดทุนเลยครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงอยากเร่งรัดให้ทุกอบตได้รีบจัดตั้งกองทุนและเพื่อนพี่น้องชาวอสมช่วยผลักดันประสานงานกับอบตให้รีบจัดงบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ สองแสน แล้วท่านจะได้มา ล้านหนึ่งถ้าโดยสัดส่วนที่พูด
คือโดยปกติเวลานี้เราเจ็บไข้ไม่สบายเนี่ยไอโครงการบัตรทองบัตรทองก็คือสปสชนี่แหละเขาดูแลอยู่
ครับ
แต่ว่าท่านมีกองทุนนี้เสริมเข้าไปเพื่อ ให้เงินกองทุนเนี่ยมันโตขึ้นหรือไงหรือเพื่อจะได้ประโยชน์มากขึ้น
ปัจจุบันยังไม่มีครับ
อ๋อ
ยังมีอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตำบลทั้งหมดที่ยังไม่ตั้งกองทุนมีอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ตั้งกองทุนแล้วและได้ใช้เงินก้อนนี้แล้วแต่น่าเสียดายที่
ฮะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ตั้งกองทุนทำให้สปสช.ที่เขามีงบอยู่แล้วเขาจ่ายเงินมาให้ตำบลไม่ได้
อ๋อเข้าใจ
ทำให้คนในตำบลเสียโอกาส
ฮะ
ที่จะได้เงินก้อนนี้ไปแก้ปัญหาสุขภาพในตำบล
ใครจะเป็นเจ้าภาพในการไปรวมตัวกันและตั้งกองทุนที่ผ่านมา
นะครับ ที่ผ่านมาก็คือว่าสถานีอนามัยจะเป็นผู้ช่วยประสานงาน ในการดำเนินการแต่ต่อไปนี้ก็เป็นหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่จะต้องประสานงานกับ อบต.หรือเทศบาลร่วมกับ อาสาสมัครสาธารณสุขที่ผมฝากการบ้านไปเดี๋ยวนี้เลยว่าอย่าปล่อยเฉพาะโรงพยาบาลตำบลอสมก็ช่วยกันผลักดัน ด้วยเพราะความจริงเนี่ยเราก็คือผู้ลงคะแนนเลือกอบต.ด้วยนะครับเราเลือกเขาไปแล้วก็ต้องไปช่วยบอกเขาด้วยว่าท่านช่วยจัดงบมาสักก้อนหนึ่งไม่ได้เยอะเลยครับไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อไปเอาเงินก้อนใหญ่กว่าเข้ามาใช้ด้านสุขภาพในตำบลดีกว่าให้เงินนั้นกองอยู่ที่กรุงเทพที่สปสช.
อืม ครับ
นะครับ
อ้าวทีนี้ถามแทน พี่น้องอสม เวลาผู้ใหญ่มาก็มาถึงก็ขอให้ทำโน่นขอให้ช่วยนี่ขอให้ทำนั่น แนวนโยบายรัฐมนตรีมีอะไรจะให้เขาเพิ่มเติมไหมหมายถึงว่าท่านมาอยู่ในกระทรวงนี้หกเดือนแล้วนะ มารู้จักอสมแล้วนะท่านก็ขอความร่วมมือเขาทำโน่นทำนี่เขาก็จะทำให้แต่นโยบายส่วนตัวของรัฐบาลนี้ ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่จะทำให้อสมเข้มแข็งขึ้น ที่จะทำให้เขามีค่าตอบแทนที่ สมน้ำสมเนื้อขึ้นบางคนเขาไม่ต้องการอ่ะ หกร้อยเนี่ยเขาไม่ต้องการแต่ว่าเป็นจิตวิญญาณที่เขาอยากทำอันนี้เข้าใจ นโยบายส่วนตัวของรัฐมนตรีต่ออสมที่จะเป็นฝ่ายให้กับเขาเนี่ยมีอะไรมั้ง
ความจริงก็ต้องบอกว่านอกจากเป็นนโยบายผมแล้วก็เป็นนโยบายกระทรวง แล้วก็เป็นนโยบายรัฐบาลด้วยนะครับเรามีหลายโครงการทีเดียวที่ต้องการเข้ามาดูแลอสมนะครับตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันและกำลังจะเดินต่อไปในอนาคต หนึ่งเรื่องสวัสดิการ ต่างๆที่อสมจะได้รับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องการศึกษา ตอนนี้เนี่ยมีการกำหนดทุนไว้ให้ชัดเจนเลยครับว่าเราจะช่วยทั้งสองส่วนสำหรับอสมส่วนที่หนึ่งคือช่วยเรื่องการศึกษาบุตรของอสมลูกอสม นะครับให้สามารถมีโอกาสเรียนต่อทางด้านที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพอนามัยได้ รายละเอียดก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สำหรับลูกของอสม ถ้าใครสนใจจะเรียนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์ อันนี้มีโควต้าให้เลยครับปีละหนึ่งร้อยห้าสิบคนครับ
อ๋อ มีโควต้าให้
ให้เลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบคนต่อปี ถ้าใครสนใจจะเรียนทันตสาธารณสุขมีโควต้าให้ปีหนึ่งเจ็ดสิบห้าคน เฉพาะลูกอสมแล้วก็ถ้าใครจะเรียนเทคนิคเภสัช มีโควต้าให้ปีละเจ็ดสิบห้าคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นรวมทั้งสามด้านสามร้อยคนสำหรับโควต้าลูกอสมโดยเฉพาะ
นี่เป็นนโยบายใหม่
นี่เป็นนโยบายที่ได้เริ่มดำเนินการมา
อ่ะแล้วทำไมฟังเฉยๆทำไมไม่ปรบมือ อ้าว เออ ปรบมือไว้เป็นพยานว่าเอาแน่
ผมดูแล้วมัวก้มจดกันก็ <laughs> มัวก้มจด
เอามีอะไรมาอีก
แล้วก็ไม่ได้มีเท่านี้นะครับ
อ่า
สำหรับอสม ที่สนใจจะเรียนด้านสาธารณสุขชุมชน ก็คือระดับปวส อันนี้มีโควต้าให้ปีหนึ่งเจ็ดสิบห้าคนเฉพาะตัวอสมอันนี้ไม่ใช่ลูกนะครับนะครับนอกจากนั้น ใครสนใจที่จะเรียนกศน เพราะว่าบางท่านก็อาจจะเรียนจบการศึกษาภาคบังคับเช่นม สาม แต่บางท่านอาจจะอยากเรียนต่อถึงม หก โดยไปเรียนกับกศน ต่อไปนี้เนี่ยจะมีระบบการถ่ายโอนหน่วยกิต วิชาอสมให้ เช่นท่านมีพื้นความรู้อบรมเรื่องอสมมาสามปีห้าปีสิบปีเขาจะคิดหน่วยกิตให้เลยครับว่าถ้าอย่างนั้นเวลาท่านจะไปเรียนม หก แทนที่ท่านจะต้องเรียนร้อยหน่วยกิตสมมติท่านเรียนเหลือหกสิบหน่วยกิตพอ สี่สิบหน่วยกิตถือว่าท่านมีประสบการณ์จากวิชาอสมแล้วไม่ต้องมาเรียนอีกแล้วเรียนหกสิบแล้วจบม หก ได้เลยเป็นต้น อันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่ได้ดำเนินการให้นะครับโดยท่านสามารถไปสมัครเรียนกับกศนได้เลยโดยระบบก็จะถ่ายทอด ถ่ายเทหน่วยกิตกันให้ได้แล้วตอนนี้เป็นที่เข้าใจแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเรื่องการรักษาพยาบาล สำหรับอสมและครอบครัว ต้องการไปใช้ห้องพิเศษอันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หมายถึงว่า
ไม่ใช่อสมคนเดียวครอบครัวด้วยนะครับ
ครอบครัวด้วย
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้องพิเศษ
ครับ
และถ้าใครเป็นอสมดีเด่น ระดับชาติระดับภาคระดับจังหวัด อันนี้ลดค่าห้องพิเศษให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่คิด
อืม
นี่คือเรื่องรักษาพยาบาล
พักสักครู่ ก่อนมาติดตามการสนทนาของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกันต่อนะครับ